โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ะนะครับเดี๋ยวนี้ทุกคนเราจะมาแกล้งพี่ตองกับกิจนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาแปลร่างเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า1คูณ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 1 1 1 1 1 1 1 1 1ไม่น่าใช่นะครับทุกคนที่จริงมันคือ1คูณ1ประมาณ4รอบนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็เป็น one cross one cross one ใช่ไหมครับทุกคนนะก็นะครับเดี๋ยวมาเป็นตัวนี้กันนะครับทุกคนซึ่งไอตัวนี้ลักษณะมันก็จะเป็นแบบที่จริงมันถือดาบนะครับมันถือดาบด้วยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหาดาบมาถือดูนะครับอาจจะเป็นดาบอันนี้นะครับดีไหม <laughs> มันดูใหญ่ไปอะทุกคนนะครับก็นะครับคำถามจำคลิปนี้ทุกคนมีคำถามว่าทุกคนคิดว่า one cross one หรือว่า1คูณ1เนี่ยกับตัวอะไรวะกับครูคิดเนี่ยคนไหนครับเป็นแฮกเกอร์ที่เทพกว่ากันครับทุกคนเชียร์ใครก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับคนแล้วก็เหมือนเดิมครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนี้ครับผมขอไลค์เพื่อน1ไลค์นะครับผมแล้วก็พอแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟซี่ตองอีกเช่นเดิมนะทุกคนตอนนี้เราอยู่กัน
มาทำอะไรกันในถ้ำวะเนี่ย
ในเกมไม้เอ้ย
เฮ้ยไอกิจทำอะไร
ไม่ครับ
ไอกิจตีแฟนผมทุกคน
ครับผมไอ้กิจ แกอย่าตีนะฉันอาหารหมดละ
อาหารหมดแล้วเหรอ
เอ้ยไป <clears throat> เรายังตามหาภารกิจเราคือตามหาอาณาจักรขนมหวานนะเพื่อนเรายังไม่เจออันนี้
เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่แต่ฉันน่ะไม่กล้าเข้าไปนั่นไงข้างหน้าเนี่ย
อ๋อนี่ไง
ไหน
นี่คือทางไปอาณาจักรขนม
ฉันวิ่งมาสักพักอะ
โอ้เนี่ยนะเราจะ
หวานเนาะ
ใช่แต่ฉันไม่กล้าเข้าไปว่ะเพื่อนฉันเห็น
เข้าไปยังไงวะเนี่ย
ไปได้นะเดี๋ยว
พื้นมันสั่นๆอะ
ฉันอยากเข้าไปจังเลยอ่ะฉันอยากกินลูกอมแสนอร่อยอันนี้มันกินได้ป่ะเนี่ย
มันจะหลุดธีมนะมันจะหลุดธีมนะ ไอตัวเนี้ยทุกคนมันสามารถเรียกแบบ
กินได้
เอ player มันคือเค้กเพื่อนมันกินได้
เหมือนร่างแยกได้หรือเปล่าทุกคนเป็นแบบอารมณ์แบบพวกซอมบี้นะครับเป็นซอมบี้มินเนี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะเสกมาเลย
จริงเหรอดีเลยไม่มีอาหารให้ฉันกินนี้อยู่ตรงไหน
แต่มันไม่เห็นจะกดกินได้เลยสงสัยยัง
ผมเสกมาแล้วฮ่าฮ่า
น่าจะเพราะว่ามันเป็นแค่ดินโง่ๆอ่ะ
โอ้ใช่น่าจะเป็นบล็อกอะ
ซอมบี้อะไร
เราจะ spawn point ไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวฉันจะจัดการ
ตีตี
spawn point ไว้
มันเอง
ตีขอบคุณมากเฟอร์ซี่
เลย
โอ้ยมัน drop iron ด้วย
นี่เราเสกมาเรื่อยนะทุกคนเราเสกมาเรื่อยเลย
แต่ว่าแล้วเพื่อน
iron
ถึงมันจะไม่เหมือนร่าง
ฉันเพิ่งเคยเห็นนะ
ซอมบี้เดี๋ยวนี้ดอก
ต้นนะครับ
iron เลยเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้โหดมากทุกคนไอตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่ฉันอยากได้นั่นน่ะ cobblestone อะแต่นี่มันลึกเกินไปเกินกว่าที่จะมีแล้วอะ
นี่ เฮ้ยซอมบี้ถือดาบทุกคนอันนี้เหรอ
ไอ้กิจซอมบี้ข้างหลังระวังนะ
ฉันไม่เห็นจะ
ฉันจะจัดการเอง
เลย
ฉันจะตายฉันจะตายฉันจะกินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิต
รู้สึกมันจะมีเสียงพวกลูกสมุนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะส่งเสียงนะครับ
ทำไมแกโหดอย่างนี้วะถ้าแกกินเนื้อซอมบี้แกจะ
อ่ะ
เสียงอะไรแกได้ยินไหม
ไอ้กิจพูดอะไร
แกไม่ได้พูด อะไร เอ้ยเอ้ยเสียงเหมือนเด็กปัญญาอ่อนอะเอ้
เอ้ยทุกคนมันเป็นเสียงแบบ
นั่นน่ะดิ
ยเอ้ยอะ
เสียงเอ้ยเอ้ยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เอ้ยไอ้กิจลูกซอมบี้ลูกซอมบี้ไอ้กิจฉันตายนะ
เอ้ยเสี ยงนี้หรือเปล่าเสียงมันเด็กโปอะแล้วทำไมซอมบี้ถืออะไรอะเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อ้าวเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ ย เอ้ย
เราจะปรับให้ของไม่
ตายแล้วอ่า
ฉันจะตายเอ้ยลูกซอมบี้ลูกซอมบี้ลูกซอมบี้
ตกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อทุกคนเปลี่ยนชื่อไป
ฉัน
ติดมุม
ก่อนนะครับ
มันเกิดที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อ
1x1 x1
ฉันเลือดเหลือ
แก
x1
โอ๊ย
ตายเลยเหรอ
เออแต่ฉัน
โอเค
ไอ้ตองมันเยอะไปอ่ะฉัน
เกิดในถ้ำเหมือนเดิม
ระหว่างที่พวกเขากำลังสู้กับซอมบี้นะ
กำลังอึ้งเมื่อกี้มันมี
โอ้ยลูกซอมบี้
ครับเดี๋ยวเราจะ
ซอมบี้ถือดาบอ่ะ
เปลี่ยนเป็นคนเข้าเกมนะครับ
เป็นไปได้ไงวะ
จริงเหรอ
สิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะ
นี่คนเข้าเกมแล้วก็เปลี่ยน The Cost ตรงนี้นะครับ
ฉันไม่เห็นว่าซอมบี้ถือดาบ
เป็น
ฉันเห็นนะเว้ยเมื่อกี้มีตัวหนึ่งถือดาบอ่ะ
1x1 x1 x1 ก็เปลี่ยนสีนะทุกคนเป็นสีเขียว
โอ้โคตร
ถือดาบได้ไง
นะครับ
จะบ้าเลย
วะ
เข
มันเป็นไปไม่ได้ที่ซอมบี้จะถือดาบฮะ
ียว
one <coughs> one x one x one x join the game คืออะไรวะเพื่อนอีกแล้วเหรอ่ะ
มันเอกฉันก็ไม่รู้อ่ะ
รู้สึกว่าเวลาเจ้าตัวนี้มันเข้าเกมนะครับมัน
อีกแล้วเหรอ่ะเดี๋ยวนี้มัน
ทำไม
จะทำให้ทุกอย่างมันน่า
มันชอบมีคน
มีคนมาจอย
กลัวทุกคน
ที่ไม่
เกมเราเยอะจังวะ
นี่
โอ้ยข้างบนมี diamond ว่ะ
ผมจะทำให้แบบว่าโลกนี้มันน่า
ฉันต้องการ
จริงเหรอ
กลัวนะครับด้วยเลือด
บล็อก
เกมมีที่ขุดหรือเปล่า
ใช่
ผมบอกเลยเลือดเลือดเลือด
นี่นี่นี่เห็นไหมพื้นสั่นพื้นสั่นในกิจ
เสียง
เพราะ
เลือด
สั่นเลย
ว่าข้างล่างมันถ้ำ candy ไง
เลือดเลือด เลือดเลือด
ฉันยังไม่รู้เลยว่าแกอยู่ไหนอะเพื่อน
<laughs> เลือดเลือด
แกวิ่งมาดิฉันอยู่ตรงหินงอกหินย้อยเนี่ย
นะครับมันจะทำให้ทุกอย่างแบบว่าน่ากลัวนะครับไอตัวเนี้ย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจะหาแบบ
ขึ้นไปไงวะเนี่ย
ฉัน
ซากศพโอ้ my god
โอ้ฉันว่าแบบ
โคตรจะน่ากลัวทุกคนดูดิ
นี่ไงฉันเห็น diamond ฉันมี diamond 5 เม็ดอะไอ้กิจ
โคตรจะน่ากลัว ปึ๊บ
ไดมอนด์
อืม
ไดมอนด์ที่เป็นแร
ขึ้น
ปเปอร์แบบว่าเพื่อน
<chuckles> ไม่ใช่แล้ว diamond นั้นน่าจะทำอะไรไม่ได้ใน Minecraft นะเพื่อน
เฮ้ย มันไม่สังเกตเลยเหรอทุกคน มันไม่สังเกต
<chuckles> ไดมอนด์ที่เป็นแรปเปอร์อะ
แล้ว diamond อะไรวะเนี่ย
Raptor เหรอ
นี่อะไรวะเนี่ย
raptor
อะไรวะ
เดี๋ยว ตรงนี้มีศพด้วยเหรอตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
เลือด ใช่ไอ้กิจแกเป็นคนฆ่าเหรอวะเพราะมีแค่แกคนเดียวที่อยู่ด้านล่างอ่ะ
ไม่ ฉันไม่มีฉันไม่ได้ฆ่านะเว้ยมันทุบออกมาได้ด้วยวะ แล้วมันเป็นภาษาจีนอะ
แล้วแกถือศพอะนะ
มัน
แกถือศพเหรอ
บอกว่ามันเป็นใช่มันเป็นภาษาจีนนะเพื่อนลองดูดิ
เอ้ยกิจ
เฮ้ยศพนี้ศพ
มีศพด้านบน
นี้หัวขาด ฉันจะตามไปดูอ่ะ
เอ้ย
มันมีกี่ศพวะ
ไอ้กิจมองตรงที่ฉันดิ
มันวางไม่ได้วะ
มองทำไมมีอะไรให้มอง
มันเป็นศพโอ้ศพเต็มเลย
โอ้ my god ทำไมมันโหดจังวะ
ไม่
ไอ้ตองขุดออกดิอุจจา
รู้อันนี้มันทำอะไรเนี่ย
อุจจาตาต้องขุดออกเว้ย
เฮ้ย ไอ้กิจฉันว่าเราไม่น่าอยู่ตรงนี้นะเพื่อนศพขนาดนี้เราควรจะ
แล้วแล้ว แล้ว
ไปตั้งนานแล้วนะเพื่อน
ขุด diamond อะไรยังอ่ะเพื่อน
ฉันขุดแล้วฉันก็วิ่งมาแล้วไอ้กิจ
วิ่งไปเฉย
ไปดีกว่าถ้างั้น
เราต้องเสกมินเนี่ยนนะครับ
ฉันว่าเราเปลี่ยนถิ่นฐานโอ้ย
เฮ้ยมีแมลงสาบ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะ
อ้าว creeper ฉันเพิ่งเห็น <chuckles> มาได้ไงเนี่ยอยู่ก็มี
เสียง creeper อ่ะเอ้ยเอ้ยอ่ะ
เฮ้ยลูกซอมบี้อีกแล้วเฮ้ยอย่า
พอมันมีเสียงเอ้ย
ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
พอมันมีเสียงเอ้ยเอ้ยแล้วมันในนี้ตลอดเลยว่ะมันจะมีซอมบี้โผล่มาตลอดเลย
โอ้ ซอมบี้เด็กถือดาบเหรอนั่นน่ะดิ
นะครับวางเลือด
เอ้ยเอ้ย
วางเลือดนะครับ
มันมีเสียงเอ้ยเอ้ยแล้วก็มีซอมบี้โผล่มา
วางเลือด
แกมีดาบแกช่วยตีหน่อยได้ไหมเนี่ย
จะวิ่ง ตายอยู่ฉันจะวิ่งกลับไปช่วยแล้วกัน
ฮะตายตอนไหนวะ
เฮ้ยไอ้กิจมันต้อนแกมาถึงนี่เลยเหรอวะ
เราจะเปลี่ยนนะครับเราจะ
ฉันจัดการแล้วหนึ่งตัว
ทำเอฟเฟกต์นะทุกคน
เอ้ยเอ้ย
ทำเอฟเฟกต์ให้เป็น
ออกไป
ตัวเดียวสุดยอดมากเฟอร์ซี่
มีเลือดไหมวะ น่าจะมีเลือดอยู่นะ
แกกินไอ้นั้นประทัง
ไม่รู้
อืม
ชีวิตไปก่อนนะไอ้กิจ
ว่าเขาจะเห็นไหมครับ นี่นี่นี่
ฉันไม่มีอะไรกินแล้วเพื่อน
กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตไปก่อน
ฉันไม่เห็นได้ฉันได้แต่คราบเลือดอะกินเลือดประทังชีวิตไปเนี่ย
หรือว่า เราเข้าไปในนั้นดีวะไอ้กิจ
มันไม่เห็นวะทุกคน
อุ้ยฉันว่ามันน่าจะเป็นเพราะเราไม่ได้ปัก
ซอมบี้มันเยอะนะ
ท็อต
เอ้ยเสียง
มันมีเสียงอีกแล้ว
ทำไมรอบนี้เสียงโอ้ข้างล่างข้างล่างเต็มเลยตอง
เสียงจาม เสียงจาม
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ
โอ้ ยกิจ
ทุก
เยอะ
ฉันวิ่งอะ
คนมี chicken jockey ด้วย
โอ้
chicken
มันขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ฉันวิ่งเลยกิจ
jockey
เอ้ยตองมันขึ้นมาไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อนมัน
เอาเหรอ
ตกหลุม
<chuckles> ฉันวิ่งโคตรจะไวอะฉันบอกเลย
โอ้ยมีชาวบ้านเอ้ยเอ้ยใครทำไว้เอ้า
ไอ้กิจ ไอ้กิจโดนซอมบี้กิน
เอ้ยใครทำเมื่อกี้ฉันโดนมันกัด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกซอมบี้มาได้ไง เอ้ยทำไมลูกซอมบี้มาได้อะ เอา เอาขึ้นมาได้ละ
อะไรวะเนี่ย
ฉันจะปั๊มเวลแล้วกัน อ้าว เฮ้ย
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะไอ้กิจไอ้กิจตัวอะไรไม่รู้สีดำ
ฮะอีกแล้วอ่ะดำอีกแล้วอะ
ไม่รู้ตัวอะไรสีดำยืนอยู่ดำเขียวๆคล้ายๆซอมบี้
ทำไมทุกครั้งที่มีปัญหาต้องเป็นสีดำตลอดเลยวะ
ไม่รู้อ่ะนั่นนั่นนั่นมันยืนอยู่
<laughs>
ไหนเอาเพื่อน
โอ้โหตาแดงด้วยกิด
ตาแดง
แกเห็นไหมเห็นไหม
เออว่ะมันเหมือนแมกุจิเลยอะ ลอยได้ปะเนี่ย
โอ้
พิมพ์งี้ไหมทุกคนผมไม่แน่ใจ
มันอยู่
มันยืน
ถ้าตกอังกฤษก็ขออภัยนะครับ
คล้ายๆกับซอมบี้นะ
มันหันมา ได้ด้วยวะตอง
I will make my craft scare
ฉันจะทำให้ Minecraft น่ากลัวขึ้น
Oh my god
โอ้มันผิวปากแล้วว่ะเพื่อนเราว่าเราอย่าอยู่ตรงนี้เลยไอ้ตองมันวิ่งไม่รอใครเลยกูสาพูด
<laughs>
และทำให้
ไอ้กิดชื่อว่าเรากลับไปเข้าถ้ำแคนดี้ไหมไปหาขนมหวาน
หน้าจอของไอ้พวกนี้นะครับทุกคน
ไปไปไป
กิน
มัน
ขุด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 
มืดนะครับมืด
ขุดเข้าไปตองขุดเข้าไปเร็ว
มืดสัก 5วิแล้วกันนะครับ
เราจะไม่เจอหนอนยักษ์ใช่ไหม
เพราะว่า
มันจะตามมาไหมอะเราอย่าพูดถึงหนอนยักษ์ถ้าเราไม่พูดถึงมันก็ไม่มาเพื่อนเชื่ออุ้ย
เรา สงสารนะครับ
โอ้ยมันมีหมอก
อยู่ๆก็หมอกลงอะไรวะเนี่ย
จางๆและควันอ๊ะ
<laughs> ฉันตี <laughs> รีบพูดดิตองต้องรออะไรนะเพื่อน
โอ้ <laughs>
ใช
มันม
แกขุดกับ่อะไรวะกับมือเปล่าวะ
พวก กะโหลกไหมนี่กะโหลกกะโหลก
ใช่ตอนนี้ยังไม่มีใครเอ้ยเอ้ยลูกซอมบี้มาซอมบี้ซอมบี้เด็กซอมบี้
วิตามมานะครับ
เอ้ยมันล็อกฉันอ่ะมันล็อกฉันมันล็อกฉัน
โอ้ยอุ้ยอุ้ย ไอตองระวังมันระเบิดอะอยู่ๆมันก็ระเบิด
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยมีหัวซอมบี้โผล่เต็มเลยกิด
เฮ้ยมันตี ทีเดียวตายเลยอะ
อ๋อเพราะฉันเลือดน้อย แล้วไอ้กิดดู
อ๋อ โอ้ my god ไอตองที่ขุดขึ้นไปดีกว่าอ้าว
หัว skeleton เหรอ
เอ้ยมันระเบิดได้
ทำไมระเบิด
<laughs>
ไงอะ
อ่ะ
มันระเบิดได้ไงอะฉันไม่รู้ฉันรีบขุดแล้ว
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยฉันจะทำให้โลกนี้มันน่ากลัว
แต่ฉันช่วยขุด
ถ้าแกไม่ขุด
ขึ้นฉันบอกแล้ว
ฉันจะ
ฉันช่วยขุดอยู่
ทำไงดีวะเนี่ย เราจะขึ้นไปได้ไงเนี่ย
โอ้ฉันไม่รู้ว่ามันจะขุดไกลแค่ไหนวะ
ใช่เพื่อนเราว่าเราตายดาบหน้าดีกว่าเราตายตรงนี้อะเพื่อน
ฉันช่วยนะฉันช่วยขุดฉันช่วยขุดนะ
ต้องขุดขึ้นไปอ่ะ
ใช่
มันเป็น
ลองขุดขึ้นไปมันน่าจะอยู่ข้างบนนะเพื่อน
เฮ้ยไอ้กิด ด้านหลัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยมันมาช่วยเราขุด
เออมันมาช่วยขุด เดี๋ยว ฉันควรดีใจไหมเนี่ย
โอ้ my god เอาเอ้ยอุ้ยมันหายไปแล้ว
เอาเอามันหาย มันให้ขุดไปทางนี้เหรอ
<laughs>
<laughs>
คือมันจะมาช่วยเดี๋ยวเอา deepslate ปิดไว้ดีกว่ามันคือบล็อกอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ deepslate มันคืออะไรไม่รู้อะ brimstone
เออปิดไว้ปิดไว้อย่าให้มันมา
เออขุดขุดไปตรงมันไม่น่าจะเข้ามาได้นะ
ฉันว่าเราขุดนานอยู่นะเนี่ยฉันถ้ามีนี้
เออ
ฉันอยาก
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เออ ไม่รู้อ่ะ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
จะวาดรูปไปเขานะครับวาดรูปให้นะครับทุกคน
My god ตองเราจะโดนผีหลอกไหม
ฉันอยาก ทำ pickaxe เหล็กเอ้ย pickaxe เพชรแต่ว่า ไม้ไม่มีว่ะในตัว
แย่จังเพื่อน
ฉันจะดูอ่ะไอ้กิจ เราน่าจะขุดเสร็จชาติหน้าเลยนะ
ใช่เพื่อน
กว่าจะได้ขึ้นไม่ได้อะ
เดี๋ยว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 มันมีหน้ายิ้มมันมีหน้ายิ้มโผล่มา
ไหนวะ
นี่ไงไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้ my god
ยิ้มทำไมยิ้มหาแปะหาเตี่ยแกเหรอวะ
<laughs> ยิ้มสีแดงด้วยมัน ยิ้มตาแดงๆ
โอ้ my god
ไอ้กิจมันมีอีกแล้วมันบอกว่าได้อ่ะไอ้กิจ
อะไรได้อะไร
ไอ้กิจมันบอกว่าพวกเราจะตายอ่ะ
ไม่ตายเว้ยมันใครจะทำอะไรเราได้เราอยู่ในรู
<chuckles> ใครมาเขียนอะไรวะ
<laughs>
ฉันไม่ได้เขียนด้วยไอ้กิจ
ขึ้นไป
หัวใจ
แต่แกหาว่าฉันเป็นคนเขียนอีก
ขึ้นไปขึ้นไปเร็วเร็ว เร็ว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 
เฮ้ยจะถึงแล้วแน่เลย ฉันเห็นความเป็นไปได้
ใช่เหรอ เฮ้ยมันรอบนี้มันให้หัวใจว่ะเพื่อนแต่ว่าฉันไม่รับ
จริงเหรอ
ฉันปิดฉันไม่รับหัวใจโลกนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
ฉันรู้ว่าแกไม่ได้มาดี
ฉันรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้ขึ้นไป
<laughs> แล้วเรา จะให้เค้ก
ใช่เพื่อนอีกนิดเดียวเราถึงชั้นดินแล้วใช่ไหมเนี่ยฉันได้ยินเสียงมันดินเลยอ่ะ
น่าจะใช่นะเฮ้ย
อุ้ย เอ้ยเค้ก
เฮ้ย
<laughs>
เค้ก <laughs>
โอ้ my god เกือบตาย แต่ทำไมมันถึงระเบิดอ่ะ
ไอตองไม่ตายเหรอ ฉันตอนแรกมันมีเค้กแล้วฉันลองกดดูอ่ะ
โอ้ยมีเหล็กเต็มเลย
มันมีเค้กแล้วฉันลองกดดูอ่ะ
แกไปกดเค้กทำไม นี่มันเหล็กบ้าอะไรวะโคตรจะแข็งเลย
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันหิวไงฉันก็อยากกินเค้กอะแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย แล้วเราจะขึ้น
ทำไมอยู่ นั่นน่ะสิ
เราอยากขึ้น เราจะขึ้นไปข้างบนได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ my god
นั่นแหละไอ้กิจ ฉันว่าเราควรไปทางไหนอะ
ฉันรู้สึกว่าเรากำลังทำสิ่งที่มันไร้ประโยชน์อะ
ไอ้กิจมันโอ้ยฉันเห็นโอ้ย <laughs> ไอ้กิจมันมีกล่องแล้วฉันก็เข้าไป
ฉันว่าอะไรแกดูเหมือนฉันเลยเพื่อน
โอ้ยทำไม skeleton โดนขังอ่ะฉันจะช่วยเกง เอ้า
ท่านโดนขัง
ไม่เอาไม่เอาฉันจะเอาเก็บไปไว้ข้างนอก
ไอ้กิจจะไปไหนวะ
จะไปอาณาจักรขนมหวานให้ได้ไอ้ยทำไมมันร่วงอ่ะเอ้ย
ไอ้กิจแกยังมาไม่ถึงเหรอฉันหุ้ยมีเพชรด้วย
แกไปไหนแล้วอ่ะ
บล็อกเพชร บล็อกเพชร
เอา
เดี๋ยวนะแกไปไหนเนี่ย
ขุดได้เฉย
ฉันอยู่ในอาณาจักรขนมหวานแล้วไอ้กิจ
แล้วแกเข้าไปได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้ฉัน
มันมีรูอยู่
อ้าวอะโถเอ้ยรูอยู่ตรงนี้นี่เอง
เห็นยัง
ไอ้โถ ฉันก็อุตส่าห์ปีนขึ้นไปอ่ะว้าวขนมอาณาจักรขนมหวานไอ้ตองเรารอดแล้ว
เออมาเร็ว อุ้ยมีประตู โอ้
มีมะอย่าไปกดอะไรมั่วซั่วเดี๋ยวไว้ไอ้ตองมันแกก็รู้
<laughs>
<laughs>
ว่าตรงแถวนี้มันอันตรายมันมีไม้ยูนิคอร์นไอ้ตองดูดิ
เออฉันไปหาอาหารกันเถอะตอนนี้ฉันอยากกินขนมหวานไม่ไหวแล้ว
มันกินได้ไหมอ่ะ
โดน
เพื่อน
เฮ้ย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 
อะไรฆ่ามาอะไรฆ่ามานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นมาอีกแล้ว
ไอ้ตอง มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นไอ้ตัวนั้นมาไอ้ตัวนั้นมาจะขี่ม้ายูนิคอร์นได้ไหมเนี่ย
เราเปลี่ยนอุ้ยไอ้กิจฉันเจอลูกอมลูกกวาด
ทำไมฉันขี่ม้ายูนิคอร์นไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าม้ามันไม่ให้แกขี่ไงล่ะ
ฉันเกลียด
โอ้ยไอ้กิจมันยิง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 
ม้าเหรอ
มันยิงปืน
นั่นแหละมันยิงใส่ม้าเหรอ
ไม่ก็มันยิงตายหมดเลยไอ้ตองระวังนะเว้ยนี่มันเขตสงคราม
โอ้ my god มันทำอะไร
มันทำบ้าอะไรวะ
เกลียด
เนี่ย
เนี่ย
นี่ไม่เกลียดสงครามครับ
ม้ายูนิคอร์นนะอุ้ยโลกแห่งความหวานแหววทำไมกลายเป็นอะไรเนี่ยสนาม
แก
สงคราม
ฉันว่าต้องออกไปจากร้านมาในยูนิคอร์นแล้วมันตามเราอ่ะเพื่อน
อ๋อสลามตัวนี้
ฉันไม่ไว้
ผมจะเปลี่ยนบล็อกพวกนี้ให้เป็น
ก็จริงอะ แต่ฉันอาหารหมด
สีแดง
ฉันไม่รู้มันคือตัวอะไรแต่ฉันไม่ไว้ใจมันเท่าไหร่ดีวะ
สีแดงนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ
ไอ้กิจมันเห็นฉันว่ะ
อันนี้เคฟ
สวยแล้วเพื่อน
โอเคฟอร์ช็อกโกแลต
ฉันไม่รู้ว่าฉันขึ้นมาแล้วอ่ะฉันขึ้นมา
ฉันจะขึ้นมาด้วย ฉันเห็นแกอยู่ว่าแกขึ้นมาทางไหน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เป็นไงวะมีอะไรไหม
เมื่อก็มีสายลุงมีโดนัทยักษ์ด้วยตองมาดูดิ มีอะไรเนี่ย creeper ขนมหวานที่มันไม่ระเบิดแต่มันยิง
กินได้ไหม
<chuckles> มันยิงลูกอมใส่เราโอ้ยมันยิงแรงด้วยไอ้ตอง
<laughs>
อ้า
เอ้ย creeper
ผมได้เสียงของหนอนยักษ์นะครับทุกคนซึ่งไอ้พวกนี้น่าต้อง
อย่า โอ้ยถึกด้วยนะเนี่ย
โดนหนอนยักษ์แน่ๆเลยอ๋อมันอยู่
โอ้ยแรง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 โอ้ยมันยิงแรงจังวะ
ถึกด้วยนะเนี่ยไอ้กิจ
ตรงนี้กัน มันอยู่ตรงนี้กันนะครับ
โอ้ยฉัน
อุ้ยมีสายลุง
โอ้ยฉันจะตายเนี่ย
นี่ เป็นประตูโดนัทไอ้กิจมันลงไปหาแกว่ะ
ทำไมอย่าลงมาเอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
มันยิง creeper มันยิง creeper
โอ้ my god
ฉันวิ่งฉันกำลังทำเนียนกับขนมหวานเพราะฉันเป็นตัวสีชมพู อุ้ย
<laughs> อ่าโดน creeper ยิงตาย
ทำไมข้างหน้าฉันเห็นเป็นหมอก
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
เอ้าฉันโดนอะไรตายอ่ะ
ฉันโดน creeper ยิงตายอ่ะเพื่อนเลือดฉันเหลือครึ่งหัวใจอ่ะ
ฉันไม่รู้โดนอะไรอ่ะ เออไปทางไหนวะถ้ำขนมหวานไปทางนี้นี่หว่า
ฉันคิดถึง
มันมีอะไรให้ทำไหมวะไอ้กิจในถ้ำนั้น
เฮ้ย โอ้ย creeper อีกแล้วอะไรวะมันมาจากไหนวะไอ้ creeper เนี่ย
ฉันก็เจอมันเลยฉันเข้ามาฉันก็เจอมันเลย
มันยิงแรงมากอะยิงแม่นเลย
อ้าวอ้าวมันระเบิดด้วยเหรอ เฮ้ยนั่นตัวอะไรไอ้กิจ
ตัวอะไรวะ
ไอ้กิจขึ้นไประวังเจอกับตัวอะไร
ตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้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 ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมพื้นเป็นสีแดงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวชิบหายเลยอ่าเรียบร้อยตาย
โอ้ยพื้นเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่ะโลกแห่งขนมหวาน
ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
เออฉันเปลี่ยนทุกอย่าง
ไอ้กิจฉันจะบอกว่าบล็อกที่ว่าอยู่ที่นี่อ่ะพอมันอยู่ในโลกแห่งนี้แล้วมันกินได้อ่ะบล็อกเค้กที่แกบอกอ่ะ
เออฉันไม่เคยจะกินมันเลยอะเออแกคิดว่ากินได้แต่ไม่ได้ว่ากินได้จริงๆอ่ะ
ไอ้กิจมันยืนทำอะไรไม่รู้อ่ะไอ้ตัวดำนั่นอ่ะ
เว้ยมันทุกอย่างมันกลายเป็น
มันเป็นใครอ่ะ
redstone แล้วมันทำอะไรอยู่วะเนี่ย
อ๋อมันคือไอ้ 1x1 นี่หว่าไอ้ตัวนั้นเพราะว่าเมื่อกี้มันมีแค่มันคนเดียวที่จอยเกม
เออ ไอ้ตองมันทำอะไรเนี่ย
มันบินได้ไอ้กิจมันบินได้
ตอง มันเสกหัวเป็นล้านเลยอ่ะหัวคนอ่ะ
ฉันเห็นแล้วที่ต้นไม้
ไอ้ตัวไอ้ตัวเฮียนี่อีกแล้วโอ้ยโอ้ย
มัน
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย ไอ้กิจแกเอ้ยตัวอะไรเนี่ย ไอ้กิจแกดูโลกขนมหวานไปดิ
ตายตายอ่า ฉันตายเป็นรอยแล้วเพื่อนฉันว่าฉันไม่ควรจะกลับไปในโลกขนมหวานแล้วเพื่อน
ไม่แกต้องดูว่าโลกขนมหวานแล้วนี่มันโดนเปลี่ยนเป็นโลกอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นสีแดงไปหมดอ่ะ
<laughs> แต่เราให้ปืนกิจดีไหม
ก็ไอตัวนั้นไงตัวที่มันไล่ฆ่าฉันน่ะ
แล้วก็เป็นหัวคน มันให้ปืนฉัน
โอ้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  เอ้ยมันให้ปืนเราเหรอมันให้ปืนเราทำไมอ่ะ
มันหายไปแล้ว
อุ้ย
ฉันว่าเราออกไปดีกว่าเพื่อน
หนอนยักษ์ ทุกคนเห็นหนอนยักษ์ไหม
ไปไอ้กิจเรากลับไปเข้าถ้ำโลกมนุษย์ของเราดีกว่า
เฮ้ยคลิป
อ้าวกลับกันแล้วเหรอ
creeper ตามมา
ฉัน
ผมไม่ยอมให้กลับ
เอ้ย
มันไล่ยิงแกนั่นแหละ
ง่ายๆหรอกผมไม่ยอมให้กลับง่ายๆหรอก
ไม่ได้ไล่ยิงฉันเลย
มันระเบิดด้วยวะ
โอ้โอ้โอ้ระเบิดเป็นลูกกวาด
นี่ทำไมเค้กตอนนี้กินได้แล้วอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะเราหิวก็ได้นะเพื่อน
ฉันไม่ได้จะวางบล็อกซะหน่อย
เอา ค้าง
My God
เอาค้าง
อุ้ยไอ้กิจคอมฉันค้าง
ค้าง
ฮะ
มันแหลก
ได้
โอ้ my god
ได้ไงอ่ะทำไมมันแหลกอ่ะโดนแฮ็กเหรอ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเป็นเพราะว่าไอ้ 1x1x มัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลก แหลกแหลกฉันเริ่มแหลกแล้วฉันเริ่มแหลกแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ค้างเลยโอ้ my god
ฉันค้างไปเลย